สวัสดีสมาชิกเพื่อนๆทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มารีวิวนะคะการฉีด Sculptra ค่ะ วันนี้เราฉีดแค่ข้างเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าข้างนี้ยังไม่ได้ฉีด คนไข้จะมีรอยยุบตัวนะคะ หน้าแก้มเห็นไหมคะร่องแก้มลึกขมับยังดูตอบอยู่ แก้มยังห้อยหย่อนคล้อยร่องน้ำหมากยังตกอยู่ แนว jawline จะยังไม่ค่อยสวยที่หน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ดูตอบดูผอมเกินไป หน้าข้างนี้คือข้างที่ทำแล้ว จะเห็นว่าก้อนฟิลเลอร์ใต้ตาดูน้อยลงเลยนะคะ ข้างนี้จะไม่มีก้อนฟิลเลอร์ใต้ตา แก้มจะอิ่มแล้วก็เต็มขึ้น ช่วย support ทำให้ใต้ตาเต็มขึ้นด้วย ขมับเต็มขึ้น มีการจัดเรียงองศาของพวงหน้าใหม่นะคะ cheekbone ถูกจัดใหม่เพื่อยกกระชับนะคะร่องแก้มเต็มขึ้น แก้มตอบหายไปร่องน้ำหมากหายไป หน้ายกขึ้นข้างเดียว เพราะว่าวันนี้เราทำแค่ข้างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราถามคนไข้กันนะคะว่าเจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บเลยค่ะ ตอนแรกที่คิดไว้คิดว่าจะเจ็บกว่านี้ อันนี้คือแบบแทบไม่เจ็บเลย แล้วก็แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ แถมไม่เห็นแผลเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกลัว Sculptra เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่หมออยากแนะนำนะคะ แล้วก็อยากให้เขาเรียกว่าฟังจากใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวเลยค่ะ
และเห็นผลในทันทีไหมคะ
ฉีดเสร็จคุณหมอให้ดูกระจกก็คือเห็นทันทีเลยค่ะว่ายกขึ้นเลย
ค่ะ แล้วก็ใบหน้าสองข้างต่างกันชัดเจน คนไข้เห็นกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ประทับใจในผลลัพธ์ไหมคะคนไข้
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเคยทำมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่เจ็บแล้วก็ใช้เวลารวดเร็วดีค่ะ
ค่ะ หมอก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคนไข้ที่ไม่อยากทำ Ulthera ไม่อยากทำ HIFU ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากร้อยไหมนะคะ การฉีด Sculptra เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เห็นผลในการยกกระชับทันที ไม่เจ็บ ไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่ต้องพักฟื้น นี่คือหน้าข้างที่ทำแล้ว เดี๋ยวหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีรอยเขียวช้ำเลยนะคะ แล้วใบหน้าก็ยกขึ้น อิ่มขึ้น สดชื่นขึ้น เมื่อเทียบกับหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำ ข้างนี้จะเห็นว่ายังมีก้อนฟิลเลอร์ มีลำฟิลเลอร์ทำให้ใบหน้าดูอิดโรยนะคะ ดูเหนื่อยล้า หันด้านข้างให้เพื่อนๆดู ด้านข้างจะยังไม่เรียบไม่ smooth เห็นไหมคะ หน้าจะยังดูเขาเรียกว่ายัง contour ไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้รูป เดี๋ยวพอเราฉีดข้างนี้เสร็จใบหน้าสองข้างคนไข้ก็จะเหมือนกัน แล้วก็ดูกระชับเข้ารูปแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้ว ใครที่อยากมีใบหน้ายกกระชับสนใจ Sculptra ทัก inbox ได้เลยนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้กับเพื่อนๆทางบ้านด้วยค่ะ หน้าเปลี่ยนเลยค่ะคนไข้ สวยข้างหนึ่งแล้วค่ะ คือข้างนี้สวยไปแล้วนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ